สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ คือวันก่อนเนี่ยไปดูที่ ช่องเพื่อนนะคะ เพื่อนได้โพสต์ว่าเขามาที่เซนไดเราก็ดีใจมากเลยนะคะ เป็นเพื่อนใน YouTube ด้วยกันนะคะ ซึ่งไม่เคยเจอกันมาก่อนค่ะ เคยทำไลฟ์สดพูดคุยทักทายกันผ่าน YouTube นะคะ พอเห็นพี่เขานะคะโพสต์มาเที่ยวที่เซนไดดีใจมากๆ แต่ตัวเองก็ยังป่วยแต่โชคดีนะคะที่แบบดีขึ้นมากๆ แล้วก็วันนี้ก็เลยทักไปหาพี่เขาตอนอีกหนึ่งวันนะคะว่าพี่มากี่วันกลับวันไหนนะคะ ทีนี้พี่ก็รู้ว่าพี่เขาอยู่นะคะ แล้วทีนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์พอดีนะคะ เราก็ไปได้นะ ถ้าเป็นวันธรรมดาดีใจมากๆที่แบบตรงวันหยุดนะคะ แล้วเราก็ไม่ติดธุระอะไรนะคะ ดีใจมากๆที่แบบตรงวันที่เราหยุดนะคะ แล้วเราก็ได้เจอกันก็นัดกันค่ะประมาณบ่ายสองประมาณนี้นะคะ แต่เราไปก่อนเวลานิดนึงนะ เราก็ขับรถเข้าเมืองนะคะ แล้วก็เจอกันที่สถานีนะคะ โอ้ยกว่าจะหากันเจอนะคะทุกคน เราก็วนรถก็เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงนะ เราก็วนรถเข้าเข้าออกออกออกจากที่สถานี เพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถนะคะ ก็สุดท้ายเราก็เจอกันจนได้ค่ะ ดีมากๆ ก็เลยบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นที่ อ่าเหมือน โอชิโร่เนาะสมัยก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ แต่ว่าเขาเป็นที่ท่องเที่ยว เราก็ได้ไปแบบใบไม้เปลี่ยนสีนู่นนี่นั่นนะคะ สวยมาก ขนาดในเมืองนะคะ ดูต้นแบบต้นแปะกล้วยเนี่ยใบสีเหลืองๆนะคะ ในเมืองแล้วก็ชนบทเนาะก็จะต่างกันมากเลยนะ การแต่งตัวการใช้ชีวิตนะคะ แต่เขาก็บอกว่ามีธรรมชาติอยู่ทุกที่นะคะ ญี่ปุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองเขาก็ยังมีป่าไม้ต้นไม้นะคะ ลืมบอกไปเลยค่ะ พี่เขานะคะมีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่าไอซ์จารุวรรณนะคะ ลองพิมพ์ดูนะคะ ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้นะคะ พี่เขาทำคอนเทนต์เหมือนกินเที่ยวนะคะ ก็ไม่มีลูกเนาะ กินเที่ยวกับสามีไปแคมปิ้ง ไปขุดหน่อไม้ ไปกินสตรอเบอรี่ ไปกินผลไม้นะคะ จากสวนสดๆเลยพี่เขาชอบมากนะคะ ยังไงก็ใครที่อยากไปชมช่องพี่เขาก็กดไปชมได้เลยนะคะ ไอซ์จารุวรรณนะคะ พอเรามาถึงแล้วก็มาถ่ายกันที่ศาลนะคะ พี่เขาก็น่าจะถ่ายลงช่องของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ไปชมดูนะคะ นี่ก็แบบพยายามถ่ายคนละมุมนะ จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแบบด้วยด้วยกัน เพราะว่าพี่เขาก็ทำคลิปของเขานะคะ เราก็ทำถ่ายในมุมของเรา มีนิดๆหน่อยๆปนกันไปนะคะ พี่เขาน่ารักมากๆนะคะ ตัวจริงแล้วก็ในคลิปนะคะ เหมือนกันมาก ไม่มีอะไรเปลี่ยน น่า น่ารักมากค่ะ ลูกสาวนะคะจะก็สนุกนะคะกับการเขียนป้ายขอพรแล้วเอามาห้อยนะคะไม่รู้เขาขออะไรเขาไม่ให้ดูนะคะแล้วก็เขาชอบแบบว่าดู เซียมซี มากๆนะคะอันนี้คือใบของแปะก๊วยนะคะแล้วก็มีแอบไปเต้นกับพี่ไอซ์นะคะอยู่ใต้ต้นแปะก๊วยด้วยนะคะก็ยังไงไปชมช่องพี่เขาได้นะคะพี่เขาจะมีบ้านฟ้าบ้านแดงนะคะลองไปดูอันนี้คือวิวเมืองเซนไดนะคะสวยมากๆวันนี้โชคดีที่อากาศแบบว่าโปร่งใสนะคะสดชื่นนะคะแล้วก็ไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยหนาวคือลมก็ไม่แรงนะคะตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆบ่ายสามนะคะเห็นไหมคะใบไม้แบบว่าสวยมากนะคะกำลังแดงแล้วก็แดงแล้วก็ใกล้ร่วงนะคะถ้าประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยหนูว่ามันน่าจะร่วงหมดแล้วนะคะแต่สวยมากๆก็จะมีสีเหลืองสีแดงสีน้ำตาลนะคะพอทีนี้เราก็มาถึงที่ในเมืองแล้วเราก็ไปหาที่จอดรถนะคะก็คือที่ญี่ปุ่นจะมีที่จอดรถคือเราต้องจ่ายตังค์เนาะอัตโนมัตินะคะพอเราไปเที่ยวกลับมานะคะมาถึงที่ตู้ก็คือใส่เบอร์ที่เราจอดนะคะแล้วก็ก็จะขึ้นทะเบียนรถให้เราดูนะคะแล้วก็เขาจะขึ้นว่าเราจอดกี่ชั่วโมงเงินเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ไม่สามารถใส่แบงค์ใหญ่ได้นะคะแล้วก็พี่ไอซ์นะคะก็ซื้อตุ๊กตาให้หลานนะคะหลานอยากได้นะคะแล้วก็ไปที่ Nisly Store เนาะร้านที่เป็นขายตุ๊กตานะคะแล้วก็อยากได้นะคะพี่ไอซ์ก็เอาเลยป้าซื้อให้ป้าซื้อให้นะคะสไตล์คนบ้านเรานะคะน่ารักมากเห็นเด็กๆนะคะมีแต่คนเมตตานะคะขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยนะคะแล้วเราก็เดินกันนะคะก็ไปส่งพี่ไอซ์ยังไม่ถึงโรงแรมหรอกใกล้ๆนะคะแล้วก็เดินจากนั้นก็บ๊ายบายกันนะคะก็กลับบ้านนะคะมีคนเศร้าด้วยนะทั้งป้าทั้งหลานเลยขนาดเจอกันครั้งแรกนะเนี่ยแล้วตุ๊กตานะคะก็ได้ชื่อเรียบร้อยนะคะชื่อว่าไอซ์สึนะคะ <laughs> คือเขาชอบกินไอติมอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็เลยบอกไอซ์สึ <laughs> ประมาณนี้นะคะจริงๆมันเป็นน้ำแข็งนะแล้วที่เขาทำเบะปากก็เลยบอกว่าเนี่ยลูกรถมารับเราแล้ว <laughs> แม่แอบแซวลูกคือรถขยะเขาเก็บอยู่ทีนี้เราก็พี่ไอก็เรียกทางกันนะคะอันนี้ก็ถ่ายเป็นแนวตั้งไปหลานก็บ๊ายบายบ๊ายบายกันใหญ่เลยป้าก็อยู่นู่นอยู่ฝั่งนู่นคนก็เยอะนะคะอยู่กันคนละฝั่งไปแล้วนะคะไม่รู้ว่าป้าไอซ์นะคะแอบร้องไห้น้ำตาซึมเดินไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะคนเรานะคะถ้าไม่มีบุญนะคะคงไม่ได้เจอกันนะต่อให้อยู่แค่ปากซอยนะอุปสรรคมากมายนะถ้าเราไม่มีบุญที่จะได้เจอกันพี่เขาก็บอกโอ้ยมาตั้งไกลหนูคิดว่าถ้ามีโอกาสนะคนเรานะอย่ารอว่าเดี๋ยวเพราะว่าโอกาสมันน้อยมากๆที่เราจะได้เจอกันนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเราต้องตัดสิ่งอุปสรรคทั้งหลายแล้วก็ใจแบบแน่วแน่นะคะเราได้เจอกันแน่นอนนะคะถ้าเราใจไม่แน่นอนนะถ้าเราแบบโอ๊ยอันไหนเราต้องคิดว่าโอกาสมันไม่มีต่อให้เราอยู่ในประเทศเดียวกันอยู่ใกล้กันก็ตามนะคะถ้าโอกาสแล้วก็บุญเนี่ยมันไม่มีต่อกันนะมันเจอกันยากมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเราเจอคนที่ดีนะคะเราควรรักษา ทั้งกายวาจาน้ำใจแล้วก็รักษามิตรภาพดีๆไว้ให้ดีที่สุดเพราะว่าคนที่จะรักเราดีกับเรานะคะแม้แต่คนอื่นก็ตามมันหาได้ยากมากๆแล้วก็การที่เราได้รู้จักกันนะอยู่ในต่างประเทศนะคะกว่าเราจะได้เจอกันได้รู้จักกันบางคนนะคะรู้จักกันเหมือนอย่างพี่น้องนะคะแต่ก็ไม่เคยเจอกันก็มีเป็นเพราะว่าบุญพาวาสนาที่ทำให้เราได้รู้จักกันได้ยังไม่พบกันนะคะแค่รู้จักนะคะแต่ความผูกพันนะมันเหมือนเรารู้จักกันมายาวนานนะคะนี่คือหนทางที่เรากลับบ้านค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและได้พบเจอมิตรภาพดีๆนะคะสวัสดีค่ะ